ทีมเฉพาะกิจธรรมนัสลุยเมืองกาญจน์อายัดยาง 29 ตันมาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาดูนะคะสำหรับข่าวอายัดยาง 29 ตันค่ะสำหรับ นายเพิกนะคะนำทีมเฉพาะกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผนึกกำลังกรมวิชาการเกษตรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลุยเมืองกาญจน์อายัดยาง 29 ตัน ต้องสงสัยนำเข้าจากเมียนมามาขายในประเทศจากได้ราคาสูงกว่า ตามที่ร้อยเอกธรรมนัสนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ประกาศสงครามนะคะ กับสินค้าเกษตรเถื่อน มุ่งปราบปรามสินค้าเกษตรที่ผิดกฎหมายอย่างจริงจัง เพื่อเป็นการปกป้องผู้บริโภคและก็เกษตรกร พร้อมสั่งการให้ทุกหน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำไปปฏิบัติทันที เห็นผลภายใน 100 วันนะคะ เพื่อเป็นผลงานชิ้นโบแดงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั่นเอง รวมถึงการเข้มงวดการใช้วัตถุ อันตรายทางการเกษตรด้วยนะคะ สำหรับนายเพิกนะคะ คณะทำงานเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรของสหกรณ์แล้วนะคะ ในการบริหารยางก็ได้เปิดเผยว่า ผลจากคำสั่งของรัฐมนตรีนะคะ ให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาการลักลอบนำเข้า และก็ส่งออกสินค้าเกษตรที่ผิดกฎหมาย หนึ่งในนั้นนะคะ ก็รวมถึงยางพาราด้วยค่ะ เร่งนะคะ เดินหน้าปราบปรามอย่างจริงจัง ขณะนี้หน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะ และก็เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในและก็นอกสังกัดกระทรวงเกษตรนะคะ ได้บูรณาการความร่วมมือภายใต้พรบควบคุมยาง โดยมีอธิบดีกรมวิชาการเกษตรนะคะทำงานร่วมกันตรวจสอบอย่างเข้มงวดผนึกกำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย มีการสกัดยางก้อนถ้วยนะคะ สงสัยนำเข้าจากเมียนมาเข้ามาขายยังประเทศนะคะ จึงได้อายัดไว้ตรวจสอบจำนวน 29 ตันค่ะ ซึ่งเป็นทางผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของยาง จะต้องพิสูจน์ว่ายางพารามาจากไหน ซึ่งได้ดำเนินการ และก็ดำเนินงานจะมีความเข้มข้นนะคะ และก็ต่อเนื่องด้วย ก็รวมถึงการส่งออกแบบหลบหลีกนะคะ หรือว่าหลบเลี่ยงภาษีกิโลกรัมละ 2 บาทเงินเซ็นนะคะ ซึ่งถ้าไม่หยุดนะคะ จะดำเนินการยึดทรัพย์ต่อไปแน่นอนนะคะ และนี่นะคะเป็นทีมเฉพาะกิจนะคะของ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีการตรวจสอบยางนั่นเองค่ะ ก็เป็นผลดีนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็จะได้มีราคายางที่สูงขึ้น แต่ว่าช่วงนี้ราคายางลดลงเป็นอย่างมากวอนให้ช่วยชาวสวนยางด้วยนะคะ ทุกท่านคะ เห็นใจพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางทุกท่านนะคะ